ใครมีเหรียญ25สตางค์ปี 2500 มีแบบหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งได้มานะครับถ้าคุณมีนะสภาพเนี่ยประมาณนี้นะครับผมจ่ายให้ก่อนเลยนะครับ 10,000 บาท ถ้าสภาพที่สวยขึ้นมาหน่อยนะครับนะผมอาจจะให้ได้นะครับสูงถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเราต้องมาตกลงกันนะครับวันนี้นะครับใครที่มีเหรียญ25สตางค์ปี 2500 บอกเลยว่าคุณพลาดไม่ได้ครับวันนี้นะครับคุณต้องดูนะครับเพราะว่ามันโคตรง่ายมากเลยนะครับกับการดูเหรียญแบบนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ทุกท่านนะครับนะได้เห็นเหรียญหายากและจะได้ศึกษาหาความรู้เพื่อที่จะนำมาขายผมได้นะแล้วผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีแบบนี้นะสภาพเอาแบบว่าไม่เยินมากมายอะไรนะผมให้ขั้นต่ำได้เลย 10,000 บาท 10,000 บาทนะครับแต่ถ้าคุณมีสภาพที่แบบสวยสวยเลยนะฮะสวยเลยนะฮะผมให้ได้ 30,000 บาท ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะวันนี้คุณต้องดูนะถ้าคุณดูไม่จบดูแค่ปกไม่ต้องเสนอขายผมมานะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนาะเพราะว่าหลายคนก็คือไม่ศึกษาข้อมูลอะไรนะผมเจอประจำไอ้มีครับมีค่ะมีตามตรงตามแน่นอน นะแล้วก็จากนั้นก็มาโวยหน้าร้านเนาะพอโวยหน้าร้านปุ๊บก็ พอตอนหลังเงิบขึ้นมาเนี่ยนะก็แทนที่แบบบางคนนะไม่กล้าขอโทษเรานะอายนะก็เขาก็จะแก้เขินไปอ๋อก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นก็คิดว่าเป็นอย่างนี้คือจากก็ ผมก็บอกหลายครั้งแล้วจากก็คิดทำไมในเมื่อ เต็มแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องมโนเองเลยเสียเวลาโอ้มันใช้สมองความคิดลำบากนะผมให้คุณได้ศึกษาเองเลยนะครับสำหรับใครที่มีตามที่ผมประกาศรับซื้อคุณสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line @ปาหนัน888นะครับนะ Line ของเรานะครับ @ปาหนัน888ร้านของเรานั้นนะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับส่งภาพมาประเมินราคาก่อนนะครับนะแต่ที่สำคัญโคตรแหละคือดูคลิปให้จบก่อนดูคลิปให้จบก่อนนะโอเคนะ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
โอเคนะผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ25สตางค์ปี 2500 นะครับซึ่ง25สตางค์ปี 2500 เนี่ยผมขออ้างหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะนี่คือเป็นหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญเนาะถ้าคุณนะถ้าใครมีก็นะอาจจะใช้เป็นไกด์นะครับในการศึกษาข้อมูลในการเปรียบเทียบเหรียญด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีหนังสือมีอะไรเลยนะฮะแล้วก็จากนั้นก็มั่วๆมานี่แย่นะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ทำได้คือก็ต้องศึกษาข้อมูลจากผมนั่นแหละนะผมก็พยายามเอาข้อมูลให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับผมไม่มีกั๊กเลยนะข้อมูลผมนะผมให้ตลอดเลยนะมาเริ่มจากนะเหรียญนี้ก่อน เหรียญ25สตางค์ปี 2500 จริงๆแล้วนะครับในวงการเนี่ยนะก็เจอมาตั้งหลายแบบนะครับแบบที่สภาพสวยๆราคาเป็นแสนก็มีนะครับก็ผมก็ทยอยอัปเดตให้เนาะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นว่าราคาสภาพสวยๆก็พุ่งไปไกลเกิน 200,000 เลยอะนะแล้วก็ไม่ค่อยมีออกมาให้เห็นเท่าไหร่สำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะครับซึ่งเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่ด้านหลัง ทำออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2500 ครับนะซึ่งเหรียญนี้นะครับนะเหรียญนี้ขนาดจะอยู่ที่ 20.5 20.5 นะครับ 20.5 มิล น้ำหนักจะอยู่ประมาณนะฮะ 2.4 2.5 กรัมที่เจอมานะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 620,480,000 เหรียญนะครับคือผมก็บอกเลยว่าผลิตระดับ 600 ล้านก็ไม่แปลกใจหรอกก็จะมีทุกบ้านนั่นแหละเพราะว่าสมัยนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเก่าอายุประมาณ 60 กว่าปีแล้วนะครับแต่โอ้โหรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายก็ใช้กันเยอะแหละในสมัยนั้นเนาะ สำหรับเหรียญ25สตางค์ปี 2500 วันนี้ผมจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกนะไม่พูดเกี่ยวกับบล็อกเลยนะครับเพราะว่านะผมมีอะไรที่เด็ดกว่านั้นครับนะ เรื่องราวของ เนื้อโลหะ นะครับซึ่งนะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เจออะไรแปลกๆเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญเนื้อโลหะอย่างแบบนี้อ่ะยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ เหรียญ25ตังค์ปี 2500 พูดง่ายๆเลยเป็นเหรียญ25 ร้อยสีขาวนั่นเองครับ25สตางค์ปี 2500 สีขาวนะครับไม่ใช่สีเหลืองนะครับก็จะมีปะปนนะอยู่ทั่วไปนะบางคนเห็นดำๆอาจจะไม่รู้นะเฮ้ยคิดว่านะ ไม่มีแบบอะไรพิเศษอะไรไม่แน่นะมันมีปะปนนะครับซึ่งปกติแล้วค่าของโลหะนี้เวลายิงออกมานะครับจะต้องเจอ ทองแดงอาจจะเป็นทองแดงผสมดีบุกอะไรประมาณนี้แหละนะซึ่ง เหรียญนี้สิ่งที่เราเจอคืออะไร เจอโลหะที่เป็นนิกเกิล โลหะนิกเกิลครับเป็นสีขาวและเป็นนิกเกิลปกติน้ำหนักนั้นนะครับจะอยู่ประมาณ20นะ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณนะเรียกว่าอะไรอ่ะ24 25นะประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับนะไม่ใช่24 5เลยต้องบอกว่า 2.4 2.5 กรัม นะแต่เหรียญ แน่นอนครับ ของที่เป็นนิกเกิลเนี่ยจะต้องมีมวลที่นะจะต้องมีมวลที่หนักกว่าปกติแล้วพูดง่ายๆเนี่ยถ้าเหรียญขนาดเท่ากันเนี่ยระหว่างเหรียญทองแดงกับทองคำทองคำจะหนักกว่านิกเกิลก็เหมือนกันครับนิกเกิลก็จะหนักกว่าครับเหรียญ25 500ถ้าเป็นนิกเกิลจะหนักกว่านะครับแต่ถ้าจะให้นะชัวร์อะไรไปเลยนะถ้าจะให้อะไรจะชัวร์ไปเลยบางคนเขาใช้วิธีนี้ครับ ยิงโลหะ นะร้านที่นะจะมีพวกร้านที่รับสแกนโลหะหรืออะไรเงี้ยก็มี นี่คือใช้แบบวิธีการสแกนโลหะมาเลยก็จะมีใบแบบนี้ออกมา สำหรับใบแบบนี้เขาจะมีบอกไว้ตรงนี้เห็นไหมนิกเกิล นิกเกิล 88.01% นี่ 88.01 และมี copper นะ copper คือเป็นทองแดงพูดง่ายๆเป็นนิกเกิลกับทองแดงมีทองแดงผสมอยู่เล็กน้อยนะฮะอยู่ที่ราวๆประมาณนะฮะ 11% 11.98 ก็คือ 12% นั่นหมายความว่าเฮ้ยปกติ copper เนี่ยนะทองแดงเนี่ยมันต้องเป็นทองแดงประมาณนะ80 70 80% นะ 70 80% ปรากฏว่ากลายเป็นนะกลายเป็นนิกเกิลกลายเป็นนิกเกิล นี่แหละ ความไม่ธรรมดาของเหรียญนี้นะซึ่งเหรียญนี้นะครับนะผมก็ถามไป นะถามไปยังสถาบันเกรดเหรียญแล้วนะครับนะเขาบอกว่าอย่างถ้าเกิดเป็นสภาพที่แบบว่านะเป็นสภาพที่ เช็คออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นสภาพที่ดีๆกว่านี้นะก็มีโอกาสน่าใส่ตลับอยู่อันนี้นะครับก็เช็คโลหะได้ใส่ตลับก็คงจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะแต่เอาเป็นว่าผมอยากได้เอามาใส่ตลับใครมีแบบนี้นะผมเจอหลายครั้งละเหรียญหายากมันไม่ได้เจอแค่เหรียญเดียวไงนะมันก็เจอเยอะแยะมากมายหลายต่อหลายครั้งแล้วค้นพบใหม่ๆเรื่อยอ่ะถ้าใครมีแบบนี้นะครับนะ เอาน้ำหนัก นะ 2.9 กรัมไม่ใช่ 2.4 2.5 นะ 2.9 กันครับจะหนักกว่าปกตินั่นเองนะฮะ นี่นะครับนะใครมีแบบนี้ก็ติดต่อได้ใครมีเหรียญนี้นะครับนะ พิมพ์มีครับมีค่ะจองคิวไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะดูนะฮะว่าเฮ้ยเอาให้คิวใครได้ไปก่อนเพราะว่าถ้าเจอตอนแรกราคาจะยังดีนะราคาจะมีราคาสูงแต่ถ้าปรากฏว่าโอ้โหเจอเยอะราคามันมีร่วงอ่ะ ของธรรมดาอะไรที่มีเยอะมันก็ยังไงก็ร่วงอย่างทองคำตอนนี้ราคาขึ้นใช่ไหมล่ะพอซาอุดิอาระเบียใช่ไหมซาอุใช่ไหมที่ว่าขุดเจอ แหล่งทองคำประมาณ100 กิโลอ่ะ นั่นแหละพอเจอปุ๊บแค่นั้นแหละราคาทองคำเริ่มร่วงเลยอ่ะนะคนเริ่มเทออกมาเลยแค่มีข่าวมาข่าวจริงข่าวปลอมไม่รู้ราคาร่วงไปแล้ว นะนั่นแหละครับผมใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับนะสภาพดีๆนะสภาพดีกว่านี้เนี่ยสภาพดีกว่านี้ผมให้ขั้นต่ำเนี่ยนะ10,000 บาทอ่ะขอแค่แบบสภาพดีกว่าที่ผมที่มีอยู่เนี่ยนะของผมคุณเห็นไหมสภาพที่ผมมีอยู่แม่งก็เน่าอยู่แล้วนะสภาพนะดูดิ <laughs> ด้านหัวก็ยังพอชัดด้านก้อยนี่คือ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่อันนั้นอ่ะถ้าดีกว่านี้หมื่นอ่ะหมื่นได้อ่ะหมื่นได้นะโอเคนะนี่นะศึกษามันไม่ยากเลยครับนะ จำโค้ดคำนี้ไว้เลยนะเหรียญ25สตางค์ปี2500สีขาว <laughs> นะสีขาวนะใครมีก็ติดต่อหาผมตามนี้นะ Facebook ปาหนันนะครับ Line @ปาหนัน88นะฮะโทรศัพท์ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องโทรหรอก นะโทรไปก็ไม่รู้เรื่องโทรไปก็มีครับมีค่ะถามว่ามีสีอะไรสีเหลืองเดี๋ยวก็มีอย่างนี้มาอีกนะเนี่ยนะยิ่งถ้าเกิดมีใบ cer อะไรได้อย่างนี้ยิ่งดีครับ โอเคครับแล้วก็นี่คือเรื่องราวนะฮะเหรียญ25สตางค์ปี2500ที่เอามาฝากกันใช่ใช่ใช่นะมีคนบอกว่าชั่งน้ำหนักก่อนชั่งน้ำหนักก่อนเลยนะง่ายดีชั่งน้ำหนักก่อนเลยถ้าน้ำหนัก3กรัม 2.9 กรัม3กรัมหรืออะไรเนี่ยแน่นอนนะมีลุ้นเลยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับนะฝากแชร์หา ญาติพี่น้องอะไรเผื่อเขามีนะเพราะว่าช่วงนี้อย่างคนอาจจะเดือดร้อนเรื่องเงินเยอะนะถ้าคุณช่วยแชร์ให้ถ้าเกิดเขามีขึ้นมาแล้วเขาได้เงินขึ้นมานี่คือแบบกำลังเดือดร้อนอยู่บางทีก็ช่วยต่อแบบช่วยต่อโอ้โหชีวิตไปได้เลยอะนะเป็นหมื่น <laughs> เป็นหมื่นนะอย่างบางคนเกิดมีเหรียญที่ผมหาแบบซื้อราคาหลักแสนนี่คือโอ้โหเขาแบบรอดไปได้เป็นปีๆเลยนะคุณฝากด้วยแล้วกันนะฝากแชร์นะครับฝากแชร์ขอบพระคุณจริงๆครับ